ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ในระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ สำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด เตรียมแผนติดตั้งเครื่องสูบน้ำ สาม จังหวัดชายแดนใต้ รองรับฤดูฝน ขณะที่การก่อสร้างผนังกั้นน้ำมูโนะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วนายเฉลิมชัย ตรีนรินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด กล่าวว่า ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนประมาณเดือนตุลาคม ถึงเดือนมกราคมของปีถัดไป ทางสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม ด้านเครื่องจักรเครื่องมือกำหนดจุดเสี่ยง ขุดลอกวัชพืชที่ขวางทางน้ำ กำหนดตัวบุคคลและกำหนดจุดติดตั้งเครื่องจักรในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือนราธิวาส ปัตตานี และยะลา รวม สิบห้า จุด เพื่อรองรับสถานการณ์ฤดูฝนหากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ปัจจุบันลุ่มน้ำสายหลักในพื้นที่ได้แก่ ลุ่มน้ำสายบุรี ลุ่มน้ำปัตตานี ลุ่มน้ำโกลก และลุ่มน้ำบางนรา สถานการณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทางด้านผนังกั้นน้ำมูโนะที่อำเภอสุไหงโกลกล่าสุดได้ดำเนินการก่อสร้างผนังกั้นน้ำแล้วเสร็จ ความยาว แปดร้อยสี่สิบห้า เมตร และได้รับงบประมาณเพื่อก่อสร้างผนังกั้นน้ำเพิ่มเติมต่อจากจุดเดิม ความยาว สามร้อย เมตร ซึ่งดำเนินการไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนฝนมาในส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพันสองร้อย เมตร จะใช้ถุงบิ๊กแบ็กบรรจุทรายวางตลอดแนวริมแม่น้ำโกลก และจะดำเนินการก่อสร้างต่อไป โดยในอนาคตจะดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติมซึ่งอยู่ในแผนปรับปรุงผนังกั้นน้ำโกลกระยะที่สอง ทั้งนี้สำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด ได้ดำเนินการสร้างการรับรู้ร่วมกันกับอำเภอ จังหวัด และประชาชนในพื้นที่ให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าฝนในพื้นที่
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอปัตตานี ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สวทปัตตานีข่าวสารเพื่อปวงชน